เมย่า เมย่าซันซัน
วินาทีมงลงนะคะ ที่แม้แต่เจ้าตัวก็ยังตกใจค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ยินชื่อตัวเองแบบนี้ เพราะช่วงที่เก็บตัวมีผลคะแนนอยู่กลางตารางมาตลอดเลย แต่ท้ายที่สุดความฝันของเมญ่าซันซันเป็นจริงแล้วนะคะ กับการคว้าตำแหน่ง Miss Fabulous Thailand 2023 มาครองจ้ะซึ่งเธอเชื่อว่านี่เป็นผลงานมาจากความพยายามของเธอ ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาประกวดก็ train หนักค่ะทั้ง speech แล้วก็ performance เรียกว่ากว่าจะได้ยืนถึง 12 คนสุดท้ายยากจริง ๆ และอีกสิ่งที่เมย่าบอกว่าสำคัญมากในการประกวดก็คือความมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเธอเชื่อว่าในวัน final เธอออกมาทำได้ดีจริง ๆ จนสามารถคว้ามงมาได้นะคะ
คือเมย่าเป็นหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรมากๆอ่ะเราจะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ เข้าใจไหมคะคือเหมือนกับว่าเราอยากจะเอาชนะมากๆเราตั้งใจมากๆเรากดดันมาก อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า มันจะหลุดแต่มีวันที่เราพลาดบ้างแต่เราก็กลับมาตีดีได้ แบบ2-3อยู่ที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เรามีหวังเพราะเราได้คะแนนเรารู้สึกว่าอุ้ยคะแนนเราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเราสามารถที่จะตีตื้นแบบชนะได้เมียก็เลยตั้งใจมากๆที่จะทำ เรื่องรอบ2 speech เรื่องของห้องดำห้องทองอะไรอย่างเงี้ยให้ดี
เธอดีใจมากนะคะที่ได้สื่อสารประเด็นเรื่องการยอมรับความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพหรือร่างกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอพูดมาตลอดกว่า 10 ปีเลยค่ะ ที่ตระเวนประกวดนางงาม ก็อยากส่งพลังให้ทุกคนก้าวข้ามอุปสรรคการโดนบูลลี่ไปด้วยนะคะ
คือพูดให้คนที่มีความผิดปกติได้ active ได้มีแรงบันดาลใจ พูดให้คนที่เขารู้สึกว่าเขาปกติเขามีครบ32ดูไว้ว่า มันยากมากกว่าเขาจะผ่านตรงนั้นมาได้ พูดให้คนที่บูลลี่คนอื่นรู้ว่ามันไม่ควรนะ มันไม่ควรที่ ใครหลายๆคนที่เขามีความผิดปกติต้องโดนกระทำ ในสิ่งที่เขาไม่ควรโดนเพียงเพราะว่าเขาเลือกเกิดไม่ได้ถูกไหมคะ พูดให้ สังคมรู้ว่า เราสามารถเป็นนางงามได้
จากนี้ต้องเข้มไปอีกค่ะ เวทีต่อไปคือ Miss Fabulous International นะคะ ก็จะเกิดขึ้นช่วงปลายปี ตอนนี้ฝึกพูดเพิ่มค่ะ แล้วก็ได้รุ่นพี่ขิงชุติการมาช่วยฝึกให้ช่วย train ให้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องการตอบคำถามในประเด็นสังคมค่ะ
Fabulous Thailand 2022 ครับ